ข้อยมักหกหมื่นสองปี รักเอ๋ยรัก รักเอ๋ยรักที่หนีแม่มาแพ้รัก เมื่อ หนีแม่มาแพ้รัก หนีแม่มาแพ้รัก เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ฝืนคำแม่หนีตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือเพราะเชื่อในคำสัญญา หวังให้รักนำพาผลออกมาน้ำตาไหลลิน อยู่กินนานไปจึงรู้ค่าของความเป็นพี่ สิ่งที่เคยดีไม่คงที่เมื่อมีหนี้สิน สัญญามากมายลบลืมได้ไม่อายฟ้าดิน ฉากจบคือรักบอยบิน ตัดสินด้วยคำกล่าวลา เมื่อตอนตำตา พลัำหารักคงไม่หวนจึงได้มาคิดทบทวนถึงคำแม่ที่สั่งมา รักไม่ระวัง พลาดพลั้งจะกินน้ำตา เขาทิ้งลูกแล้วแม่จ๋าแม่พูดมาเป็นจริงทุกคำเมื่อความช้ำมาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ หอบความรักแท้มอบให้แม่แค่รอยใจช้ำจบตำราเรียนหลักสูตรผู้ชายใจดำจากนี้จะเชื่อฟังคำรักใครขอคำฟังแม่ เมื่อตอนตำตา พระมหารักคงไม่
รักไม่ใช่
หวน จึงได้มาคิดทบทวน
ดวงดาว เมื่อสาดแสง
จึงคำที่แม่สั่งมา
ใจร้อนแรงดังแสง
รักไม่
อาทิตย์ตก
ระวัง พลาดพลั้งจะกินน้ำตา
ไม่ใช่ ภูเขา
เขาทิ้งลูกแล้วแม่
สุดจับจอง
จะแม่พูดมา
แต่ใจมองหา
เป็นจริงทุกคำ
รักกันทำไม
เมื่อความช้ำมา
รักก็ตา
จึงรู้ค่าของคำเตือนแม่
พอมา เพื่อเข้ามอง
หอบความรักแท้
ไม่ต้องรอ
มอบให้แม่แค่รอยใจช้ำ
ให้ รักสักวัน
จบตำราเรียน
ไม่มีรัก ไม่มีจริงใจต่อกัน
หลักสูตรผู้ชายใจดำ จากนี้จะเชื่อฟัง
ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
คำ รักใครขอคำฟัง
รักคือดวงจันทร์
ฟังคำแม่
รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงและจุดหมา
เพื่อแม่แพ้บ่ได้
ย แต่ว่าฉัน คือฝันไป รักทั้งดวงใจ
ตกใจ
ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาว
หนูอย่า
เมื่อตาแสง
เปิดดังเด้อเดี๋ยวเสียงมันเข้านี่เอาแค่เสียงหนูได้ยินพอ
ฉัน รอ ที่ใจ
เดี๋ยวเสียงมันเข้าในไลฟ์สดแม่จ๋ามันจะติด ลิขสิทธิ์ เอาแค่หนูได้ยินแล้วหนูก็ร้อง เพราะว่าถ้ามันเสียงเข้าไลฟ์สดแม่จ๋ามันจะ ติดลิขสิทธิ์ ตึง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  ตึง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  ตึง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  เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมาอ่านท